สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับในช่อง TheMr.Iseeyou นะ วันนี้เราก็ เข้าตัวเลขที่เป็นตัวช่วยเวลตัวเด็กนะ ตอนนี้เราก็เจอเกราะ เกราะนะครับผมเกราะเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำให้ตัว ธนูชั่วคราวก่อน นะครับตัวธนูตัวเซียนสี่นะครับผม แต่เราต้องสลับห้องไป ห้องที่ตัวทวนเวลเพราะว่าคลุมหลอมอยู่ที่ทวน นะครับเดี๋ยวเราเลือกตัวละครก่อนสักครู่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็เข้าตัวมาแล้วในระหว่างรอทวนนะครับทวนมาแล้วแหละ นะครับผมทวนกำลังมา มาแล้ว นะครับ คลุมหลอมอยู่ที่ทวน ไม่รู้จะหลอมติดง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะใส่กันสิบสี่แล้วพอ เพราะเรายังไม่มีกันสิบห้าต่างกันแค่หนึ่ง อ่ะ ไดยุ นะครับ ใส่กลุ่มหลอมแล้ว รู้สึกใจชื่นขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวผมวิ่งไปที่คลังก่อน กันสิบสี่มีสิบเก้าก้อน บวกหกติดปะวะ กระตุ้นจิตหมุนเวียนเม็ดยี่สิบเอ็มเอาสามลูก โอ้แนวไหนอะ แนวเก้าเหรอ น่าสนใจอะเดี๋ยวไปขายของแป๊บนึง ให้ตายเถอะผมเข้าห้องมาแนวเก้าเฉยเลย อะไรจะเปิดนี้วะ นักรบเพลิงครับเม็ดยี่สิบเอ็มเลย ราคาโคตรสูงอย่างตึง ราคามานี่ตึงเลยครับ โอ้โหแนวเก้าเนี่ยแหลก หินปิดเหรอ อ่ะ ถูกเนี่ย ขายของก่อน คิดอะไรไม่ออก ครบยังอ่ะ ปัญหาครบยัง เขาน่าจะเปลี่ยนออปชั่น หรือว่าตีบวก ตีออฟเหรอ เขาไปตียังอ่ะ ใครดึงมาเมื่อกี้ อ๋อ ตัวหมอนี่ดึง หมอหรือมิโกะวะเนี่ย โอเค น่าจะได้แล้ว เราก็ไป ทำธุระของเราต่อ นะครับ มีการแบบจะไปตีออฟนะผมมาเที่ยวก่อน อย่าเพิ่งเสริมพลัง ใส่ออฟก่อนบอย เกาะร้อยสี่ห้าแน่ ของจริง หนึ่งออฟติด อายาสองออฟแหก แหกอีก อะไรวะ เฮ้ย เอาจริงดิ สยันติดว่ะ สยันติดทีนี้เราก็ไม่มียันแล้วครับ งานหยาบแล้ว อัปเดตเกราะให้ตัว ธนูหน่อย เห็นเกราะมัน ห้าสิบ เอ็ม ผมว่า ห้าสิบ เอ็ม ก็ซื้อได้ เพราะว่าคิดซะว่าเราเคยขายเกราะ ห้าสิบห้า ห้าสิบ เอ็ม เหมือนกัน เดี๋ยวผมสลับห้องไปหาทวนก่อน โอเคมาละ วิ่งไปทวน ปั๊บ เดี๋ยวของแป๊บ มันจะอยู่รอดเปล่าวะ อุปกรณ์อยู่เป็นตี้ด้วยเนี่ย ตัวใหญ่ เอาวะ แบบนี้ต้องเรียกว่าตึง ตึงอีกแล้ว บวกหนึ่งนะ บวกสอง อุ้ยป้องกันสองร้อยแล้วอ่ะ บวกสาม เฮ้ยตื่นเต้น บวกสี่ฮะ เอาตื่นเต้นไปอีก เอาทำไมใส่ไม่ได้อายัน ผมต้องใส่ยานแบบใหม่อะ บวกครั้งละสามล้าน เออ บวกห้าติด เฮ้ย คนนี้คุ้นๆนะ เหมือนคนทำของ ใจคอไม่ดีเลย จะบวกหกไง มาดีแล้วอยากบวกหกติด เอ้ย ขอบคุณครับ ไปแล้ว โอเค อย่างน้อยได้ของหนึ่งชิ้น นะครับ ไปให้ตัวธนูใส่ครับ อัปเดตของใหม่นะ เป็นเกาะร้อยร้อยสี่ห้านะครับ บวกหก กันสองร้อยสิบสามนะ คือถ้าเป็นหินท็อปกันสิบห้าก็เป็นสองร้อย ใช่สองร้อยสิบห้าใช่ไหม บวกหก โอเค สวยเลย นะครับ นี้เราก็สลับเกาะได้แล้ว นะครับ สลับเกราะคือเอาเกราะของตัวธนูให้ตัวหันกวาง แล้วก็เอาเกราะใหม่ใส่ให้ธนูโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ประสบความสำเร็จเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ บ๊ายบายครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง